โต้งพลอยโชว์ช็อตเด็ดคลั่งรักกันเวอร์จนไฮโซพกยังทนไม่ไหว รับบทคลั่งรักไฮโซพกแซวอีกหนึ่งคู่รักที่เปิดตัวปุ๊บก็ฮือฮากันหนักมากระหว่างพลอยเชอร์มาและโต้ง ทูพีโดยล่าสุดทั้งคู่พากันควงแขนพักผ่อนหย่อนใจที่ทะเล หนุ่มโต้งก็ได้ปล่อยช็อตสวีทไลฟ์สดอินสตาแกรมขณะล่องเรือกลางทะเลบอกเลยค่ะว่านาทีนี้มีช็อตสวีทเห็นโหมดคลั่งรักของทั้งคู่แบบเต็มๆจนคนบันเทิงและแฟนคลับต่างคอมเมนต์แซวอิจฉาตาร้อนสนั่นโซเชียลเลยจ้าแม้กระทั่งไฮโซพกประธานวงยังเข้ามาคอมเมนต์แซวว่าว้าวอย่างไรก็ตามเราคอยติดตามความเคลื่อนไหวของทั้งสองกันต่อไปค่ะ